สวัสดีครับ อยู่กับผม BIG Big Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ขอนแก่นนะ หลังจากผมไม่ได้ทำคลิปมานานมาก EP นี้เป็นการกินเนื้อดิบเหมือนเดิมฮะ แต่อยู่ที่ขอนแก่น อยู่ที่อีสานนะเราจะมากินก้อย ถ้าเป็นภาคเหนือก็จะเป็นซ่าเป็นลาบนะฮะ แต่ที่นี่เป็นก้อย เขาจะทำไม่เหมือนกัน เพราะของเหนือเขาจะเป็น อ่ะเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปตามล่าหาซื้อก่อน ไปกัน ผมจะขี่รถจักรยานไปนะฮะ ไปกันไปกัน ไม่มีกล้องนะก็ถือไว้อย่างนี้นะฮะดิบๆเลยนะเพื่อนๆ ไม่ได้เตรียมมานะครับ EP นี้ก็เป็น EP แรกที่อีสานนะอ่ะเอาเดี๋ยวกันแล้วกันเอาตอนนี้ผมหาร้านก้อยไม่เจอ ผมเจอแต่ร้านที่เขาเคยขายก้อยนะแล้วขายเนื้อเดี๋ยวจะซื้อไปทำเอง ขออนุญาตถ่าย YouTube ไปด้วยพี่ ร้านพี่เขาเนี่ย ดูดิ เนื้อสดมากผมจะเอาไปทำก้อยใช่ไหม100มันจะมีเครื่องในด้วยไหมพี่
มี
เราใช้เนื้อส่วนไหนอะพี่
ไงนี่ก็ได้เนี่ยอันนี้เป็นเนื้อก้อยนี่ขาหลัง
นี่ อันนี้ เนื้อ แดงแล้วก็นี่ขาหลังเพื่อนๆ โอเค งั้น EP นี้เรายังไม่ไปที่ร้านแล้วกัน แม่งทำกินเอง ที่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวเราต้องไปซอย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 ใช่ปะ
ใช่
แล้วก็มีอะไรเนี่ย
ตับ
ตับ
เลี้ยว นา
อันนี้ผมก็ซอยซอยซอยต้องลวกไหมครับพี่
ไม่ต้องถ้ากินดิบนะ
ดิบไม่ต้องลวกนะเพื่อนอีสานน่ะไม่เหมือนเหนือนะ ถ้าเหนือบ้านเราจะใส่พวกข้าวคั่วเฮ้ยไม่ใช่ ใส่พวกไอ้พริกลาบใช่ปะ
ก็ต้องใส่พริกข้าวคั่วอยู่แล้ว
แต่ที่เนี่ยเขาจะเป็นข้าวคั่วเป็นพริกนะฮะ เพื่อนๆ
อันนี้เดี๋ยวหั่นให้เด้อ
อ๋อขอบคุณครับ อันนี้พี่เขาจะหั่นให้ใจดีมาก ถ้าเราหั่นเองยังไม่ได้กินนะนี่ผมมีหน้าที่แค่เอาไปปุ๊บไปคนคนคนเลยฮะ
ใช่ใช่
โอเค แล้วก็จะมีตับนะครับ ตับเนี่ยทำให้หวาน ร้านพี่เขาอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่ อันนี้เขาเรียกอะไร
ค่ายสิง
ฮะ
ค่ายสิง
ใกล้สิงห์
ค่ายสิง
อ๋อแถวนี้เลย เดอะแมทโทรี่ ตรงข้ามกับแมทเทอรี่ เป็นร้านขายเนื้อที่มีทุกประเภทเลยนะเพื่อนๆ มีทั้งก้อย คุณสามารถเอาไปทอดกินก็ได้ อันนี้เนื้อตากแห้ง นี่เนื้อตัวนี้ผมกินแล้วอร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยฮะ ยิ่งอบเนี่ยแห้งๆเนี่ย มันจะมีความกรอบอร่อยหนึบเลย อันนี้เสือใช่ไหมฮะ
แอน ใช่ใช่
อ๋อแล้วเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ
เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้เสือนะไม่ใช่วัวนะเพื่อน
ถ้า100มันได้เยอะ
โอ้โหแล้วผมจะกินหมดไหมเนี่ยดูดิ คุณดูดิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปจ้วงกัน
อันนี้ทำลวกจิ้มซอยจุก็ได้นี่
เดี๋ยวต้องถามพี่ก่อนผมต้องทำไงบ้างนะเอา
นี่ไง นี่
อันนี้ไปหั่
เอาพวกนี้หั่นหั่นหั่นแล้วก็เอานี่ใส่แล้วก็เอานี่
น ใส่หมดเลย เอาเลือดใส่ไปด้วย
เลือดเพี้ย
แล้วเพียนี่ต้องไปลวกไหมพี่
ไม่ต้องทำให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเอาใส่ปั๊บคนแม่งแดกเลย น้ำปลาด้วยไหมฮะพี่
ใส่ต้องใส่ใส่เกลือใส่เกลือ
ใส่น้ำปลาใส่เกลือ แล้วมีอะไรอีกไหม
ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ไอ้พวกนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เกลือใส่พวกนี้พอชูรส
ชูรสโอเค ก่อนอื่นต้องจ่ายตังค์ก่อนเพื่อน
อันนี้ 110 บาท
ได้หมดเลยฮะ
เอ้ยไม่ใช่130มีพริกข้าวคั่วด้วย
130 เนื้อแค่เนื้อเนี่ย100แต่ถือว่าเยอะมากเลยนะคุณลองดูดิ
อ่า ใช่ เนื้อเยอะ
กินได้ประมาณ4 คน130 1 2 3 4 5 200ได้ไหมครับพี่
เกรงใจ
เห็นไหมใจดีด้วย โอเคอันนี้เลย
ครับ นะ
นี่ผมได้มาแล้วไปเดี๋ยวเราไปทำกินกันที่บ้าน
ร้านอื่นไม่ได้เยอะแบบนี้
นี่นะ เล็กอิสลามเนื้อวัวแท้เนื้อวัวสดนี่ ไปละขอบคุณครับพี่
ครับผม
เอาละครับเรามาถึงที่บ้านกันแล้วนะครับ รถเสียงดังมากตอนนี้เราก็จะเอา นี่ ผักนะครับเดี๋ยวเราซอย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 แล้วก็มีข้าวคั่วพริก นี่ทีเด็ดของเราคือเนื้อวัวนะฮะ เขาบอกว่าไม่ต้องลวกไม่ต้องอะไรแล้วนะครับก็เอาเนี้ยผสมได้เลยไปเอาละครับอุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วฮะตอนนี้ นี่เลย สับซอยมันก่อน เอาดึงออกมา เราจะใส่แม่งหมดเลยนะเพื่อนๆนี่ซอยไปเลย ซอย นี่ไง นี่ไงล่ะ คืออาหาร ลาบซ่าหรือไอ การ ไอวิธีการกินของดิบเนี่ยในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ภาคเหนือบ้านผมนะไม่ใช่บ้านเราบ้านผม ภาคเหนือก็จะมีพวกพริกลาบนะเขาจะใส่มะแหลกมะแขว่นหรืออะไรก็ไม่รู้หลายๆอย่างเลย มีการเอาไปคั่วก่อนนะฮะพริกลาบแต่ของอีสานนี่เขาจะเป็น ใส่ พริกแล้วก็ ข้าวคั่วเลยนะครับเพื่อนๆไม่เหมือนกัน ผมหั่นเสร็จแล้ว ต่อไปเตรียมนี้ เราแกะตัวนี้เลย ไอ้ที่เราได้มานะฮะนี่ เทเข้าไป นี่เพื่อนๆเทเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวผมมาคนให้ดูนะครับ ผมมานั่งข้างๆก็ได้ แล้วก็ เอาเขาบอกให้เอา เลือด น้ำเพี้ย ใส่เข้าไปเราก็ใส่พริกเข้าไปครับใส่พริก ใส่เข้าไป ชอบเผ็ดมากเราก็ใส่มากนะผมจะใส่ประมาณ สัก ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็เผ็ดนะครับประมาณครึ่งถุงเลยกินแบบให้แซ่บๆไปเลยนะแบบ แม่งจัดๆเลยเผ็ดๆอ่ะ ข้าวคั่วเพื่อความหอม แกะยากจัง เสียงดังหน่อยนะครับผมอยู่ข้างถนน นี่ข้าวคั่วนะ หอมๆเราใส่ไปเลยใส่เยอะๆไปเลยฮะใส่แม่งหมดถุงไปเลยครับข้าวคั่ว เก็บ แถมพริกอีกหน่อยครับ นี่ เดี๋ยวพริกเผื่อไว้เติมฮะ กันเผ็ด ต่อไปก็จะเป็น ผงชูรสที่นี่เขาเรียกผงนัวนะฮะ ผงชูรส ใส่เข้าไป แล้วก็ เกลือหรือน้ำปลานั่นเอง เกลือสัก ประมาณนี้ก็ได้นะไม่เยอะมาก กันเค็มนะฮะ จริงๆเขาจะไม่ใส่ น้ำปลาบางคนเขาก็ไม่ใส่นะใส่เข้าไป ติดเค็มหน่อยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ ใส่เข้าไปให้หมด นี่เพื่อนๆต่อไปจะเป็นการโคเลครับ โคเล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  โคเล ดูแล้ว เอาละฮะเรียบร้อยครับ เราก็แค่เอาลงไป ดูดิ ดูดิ สีแม่งฉูดฉาดจัด เรียบร้อยจะโยนทิ้งก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า ผมว่าเราอาจจะ จ้วงแม่งเลยไหมเอ้า เราจ้วงเลยไหม ไม่มีข้าวเหนียวอ่ะ ลองเลยไหมลองเลยลองสักคำไหม ผักไม่มีข้าวเหนียวไม่มีนะฮะ จ้วงเลย ถ้ามีข้าวเหนียวได้อะ ผมมาหาข้าวเหนียวเลยอ่ะ ไว้เจอกัน นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ ข้าวเหนียวมาละ เราจะจ้วงเขาให้โหเสียดายเราไม่มีผักกลับนะ เพื่อนๆเนี่ยเราไม่มีผักแต่ ได้เรื่องเลยอ่ะ คุณดูสิ อ๋อ ดูสิ คุณดู อ่ะ ช่วงคำแรกนะฮะมาบเขาให้นะฮะ พี่เขาหั่นเนื้อชิ้นค่อนข้างใหญ่นะเห็นไหม เขาหั่นเนื้อใหญ่มากเลยเหมือนสเต็กอ่ะ เหมือนทำไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะซอยจุกอ่ะ อ้ำเขาหั่น คือถ้าเป็นภาคเหนือบ้านเราอ่ะ มันก็จะเป็นแบบ หอมมะแหลกมะแขวนแต่ที่เนี่ย เขาใช้ข้าวคั่วแทน อีสานนะอาจจะไม่มีมะแหลกมะแขวนนะฮะ นี่เขาใส่ตับเข้ามาด้วยนะครับตับ ใส่ตับ เราจะกินตับ นี่แล้วก็30 กีบ แล้วก็เนื้อนะ สามกษัตริย์ไปเลย มาหมูฮะ ใช่ คือ เขาใช้ข้าวคั่ว ในการ ทำให้มันหอม นี่นะครับมันต้องคำอย่างนี้เพื่อนๆ โคตรสะใจ เดี๋ยว EP ต่อไปนะผมจะพาคุณไปร้าน ที่ไหนสักที่นึง เรื่องเลย เผ็ด เค็ม ดูดิเขาให้เป็นก้อนเลยนะ เสียดายไม่มีผักถ้ามีผักกลับ ที่เด็ดเลย อันนี้ผมไปซื้อเนื้อของคนอิสลามนะ ซึ่ง ผมไม่ เหมือนกับว่าผมเคย รู้มาไม่รู้จริงหรือว่าเท็จประการอะไรนะว่า คนที่เป็นอิสลามแล้วเขาทำเนื้อ เขาจะมี วิธีการวิถีพิถันมากก็คือ เขามีวิธีฆ่าวิธีชำแหละ จ้วงต่อ
ใครเฮ็ดกับข้าว อะไรนะ โอ้ยเนาะ คุยแน่ ปากกาจะคุยบ่
ทีเด็ดมาก ผมอยากลองกินอันเนี้ยอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย เขาเรียกอะไรเนี่ย เหมือน30 กีบอ่ะ เป็นเอ็นมันนะเพื่อนลองดู texture มันคล้ายหอยเชลล์อ่ะ แต่แค่เหนียวกว่า เฮ้ยแต่แปลกมากเลย น้ำเพี้ยเขาไม่มีกลิ่นมาก หรือเขาต้มมาแล้วก็ไม่รู้ เหงื่อผมเริ่มออก เอายังไงดีวะ นี่ หมักอ่ะ ตอนนี้เผ็ดมาก ก็ ปกติผมคนไม่กินเผ็ดนะ แต่กินตาย อีทุกกินทุก EP อ่ะ ดูเนื้อดิหั่นเป็นชิ้นเลย อือหือ อือหือ มา สำหรับใครที่อยู่ อีสานนะ และอยากให้ผมทำซ่าเหนือให้กินนะมาหาผม ทักแชทมาได้เลยฮะทักข้อความมาได้เลย
เป็นอย่างไม่อยาก
อืม เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ
ซื้อโหลด
ยังเผ็ด แต่อร่อยโคตรเลย ดู ที่เนี่ยเขาใช้พริกป่นเลยนะ พริกป่นข้าวคั่ว แต่ข้าวคั่วเขาก็ไม่เหมือนข้าวคั่วเหนือนะ กลิ่นมันไม่เหมือนกันเพื่อน ก็ ผมว่าต้องจับคำใหญ่ๆอย่างเงี้ย โอดเขาให้ ลองดูไหมเพื่อน เดี๋ยวผมจะโอดให้เลย นี่เลย คำใหญ่ๆ ไม่รู้จะเคี้ยวได้หมดหรือเปล่า เดี๋ยวจะโอดเขาให้ เฮ้ย น้ำมูกไหล สุดยอดไปเลย ไม่น่าไหว โอดเขาให้ กินจนน้ำมูกไหลอะเพื่อน น้ำหูตาไหลหมดอะ มากินข้าวกันพี่น้อง ยังเผ็ดอะ โอ้ อีสานเขาว่าไงนะแซ่บเว้ย สุดยอดไปเลย มีลาบเหนือขายที่ไหนบ้าง ในขอนแก่นหรือในอีสานเนี่ย ผมอยากไปลอง คอมเมนต์ได้เลยนะ พี่ฟ้าจ๋า มีน้ำเปล่าไหม
น้ำเปล่า
ผมขอหน่อยได้ไหมขอแข็งด้วย ย่อยแล้ว ว้า ยังเผ็ดเลย พี่ฟ้ากินไหม
ไม่ไม่กินเลย
นี่เดี๋ยวพารู้จักพี่ฟ้า ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่พี่ฟ้าฮะไหนเข้ากล้องหน่อยดิ
ไม่ต้องแล้ว
เด็ด แล้วก็อร่อยมากครับ กินไปด้วยสั่งขี้มูกไปด้วยเอาเด็ก นี่คุณดูนี่อันเนี้ยตับ อันนี้เขาเรียกตับตับใช่ปะ มันจะหวานไหมลองดูนะ กินตับให้ เริ่มลื่น ลื่นๆอ่ะลึบๆ แต่ตับอ่ะพอกินเข้าไปมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันมันลื่นๆแล้วมันมีกลิ่นเฉพาะของมันเลย ผมรู้ว่าหลายคนนะชอบกินตับ ใช่ไหมล่ะ เนี่ย ตับตัวเนี้ย เนี่ย จริงๆแล้วเขาต้องกินกันคู่กัน3อย่างนะครับคือตับเนื้อ แล้วก็เนี่ยเขาเรียกอะไร30 กีบ ตัวเนี้ยขนๆเนี่ย มันจะหนึบๆกรอบๆ ว้ายเผ็ด นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยมันเป็นแบบ เหมือนตัวโคนของ30 กีบมันอะมันจะเป็นเอ็นน่ะแล้วก็รสชาติมันอะ เหมือนหอยเชลล์อะ กินอะไรก็เหมือนหอยไปหมด ฮะ อร่อย อร่อยมาก จะกินหมดปะเนี่ย อันนี้ผมซื้อเนื้อมา100ถ้ารอบนี้กินไม่หมดนะถ้าเพื่อนๆกด ติดตามผมนะ ครบหมื่นครบแสนเมื่อไหร่ผมจะกินให้หมด เผ็ด สุดยอดไปเลยเพื่อน เราจะลองกินแบบ สามกษัตริย์โดยไม่เอาข้าวเหนียวแล้วกันนะครับ อันนี้เนื้อ นี่คือส่วนเนื้อมัน เดี๋ยวผมหาตับก่อน ว่ายังหลงเหลืออยู่ไหม เอาชิ้นใหญ่ๆแล้วกันนะ30 กีบ ผมไม่แน่ใจว่า ส่วนของตับยังเหลืออยู่เปล่านะ ไม่น่าเหลือเพื่อนๆ นี่ สำหรับ EP นี้ผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บิ๊กบิ๊กด้วยนะครับ วันหลังบิ๊กบิ๊กจะพามา กินอาหารอย่างนี้อีกนะ พวกของดิบของ เขาเรียกว่าอะไรอาหารพื้นบ้านอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่า เผื่อเจออะไรน่ากินเดี๋ยวมาถ่ายให้กันดูครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ ติ๊งนอง